ครับพี่น้องไปเรียบร้อยได้พี่น้อง ป๊าด ดู จานนี้สามร้อยผมบ่ขายเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาพี่น้องเด้อหากินยากครับ คิดเบิ่ง หากินยากอีหลีพอปลาไหลนี่มันกิโลสามร้อยพุ่นเด้อครับกิโล แพงกว่าปลาดุกปลาอย่างหลายอย่าง อืม พี่น้องเบิ่ง ไป จ๊วดจ๊วด อ่า เอฟ ซี เพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับผม นี่นิยมบ้านทุ่งสิพาไป ทำการ ที่เรียกว่าสิต้มเป็ด เปลี่ยนเมนูครับผมว่าผมกินผัดกะเพราผมอยากกะเพราปลาไหลครับ พอดีที่ว่าผมไปดักเอหลุมไว้ครับหลุมไหผีผมนะพี่น้องมันลง ลงสี่ห้าตัวครับผมแต่ว่าตัวบ่ใหญ่เด้อตัวรุ่นนี้ เคี่ยวได้ทั้งกระดูกเลยครับผมอ่ะเดี๋ยวผมสิพาเอาไป เล่เอาไส้เอาอย่างมันออกแล้วมาทำการสับครับผมพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเด้อเข้ามาชมมาตาม ปลาไหลครับปลาไหลจากธรรมชาติแท้ๆพี่น้องครับผม ปลาครับติดตามชมครับพี่น้อง หลังจากที่ ปลาไหลผมเนี่ยครับล้างมาเรียบร้อยแล้วเพราะว่าพี่น้องผม วันนี้อยู่ที่เรียกว่าสิต้มเป็ดครับตัวบ่ใหญ่ครับแต่ว่าอยากผัดกะเพราพี่น้อง เสียมกันหั่น ชิ้นพอดีคำเหรอพี่น้องครับผม วันนี้วันออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อครับผมวันนี้ หลังจากที่ผม เข้าพรรษามาสามเดือนครับวันนี้วันออกพรรษาพี่น้องเลย เมนูเมนูแรกของการออกพรรษาครับ ผัดผัดกะเพราปลาไหลครับในรอบปีเลยครับหากินยากเลยพี่น้องครับเพราะว่า ปลาไหลนี่มันไปลงไหผีผมพี่น้องไปลงไหผีครับผม ผมไปดักไหผีหลุมผมหน้าที่ผมพยายามเฮ็ดคลิปไปครับผม เลย ได้มาสามสี่ตัวเนี่ยตัวบ่ใหญ่ครับแต่ว่านี่แหละรุ่นนี้กำลังแซ่บพี่น้อง อืม หั่นดีๆครับนี่โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง เบิ่งครับนี่ได้ จานใหญ่ๆพุ่นแล้วครับผมอืม อ่ะเดี๋ยว หั่นเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวผมไปทำเตรียม เครื่องเตรียมอย่างเรียบร้อย ผมจะทำการผัดครับผมพี่น้องครับผมตามชมครับ ครับมื้อนี้นี่ขาดบ่ได้เลยครับ ปลาไหลเฮา กะเพราครับผม พริก หัวหอมกระเทียมใบมะกรูด พี่น้อง ขาดบ่ได้ครับผมสิมาทำการตำพี่น้องเนี่ย ตำเครื่องตำเครื่องให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาผัดครับผมเตรียมเครื่องครับผมไปติดตามชมครับพี่น้อง อ่าครับผมเป็นอันว่าเตรียมของเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ผมสิมาผัดแล้วครับนี่ปลาไหลครับผม เครื่องตำเรียบร้อยแล้วพี่น้องแดดครับผมมันแดดบ่ายสามเกือบสี่โมงพี่น้อง นี่อันนี้ มีน้ำมันหอยรสดี ซอสฟ้าซอสฟ้าเขียวแล้วซอสเขียวภูเขาแล้วก็นี่ขาดไปได้ครับกะเพรา นี่นะครับ เตรียมเรียบร้อยมื้อเนี่ย ครับผมนี่เตรียมเครื่องเรียบร้อยอ่ะ นี่ครับตั้งกระทะเลย ขอจุดไฟก่อนเด้อขั้นแรก ใส่แก๊สครับวันนี้ขี้คร้านดังไฟพี่น้องครับผมขาดก่อไฟ อ่าติด ติดแล้ว โอเค โอเคช็อกโกแลตวันนี้วันออกพรรษาเด้อพี่น้องเด้อครับ อยู่บ้านทุ่งออกพรรษาแล้วครับวันนี้อ่ะ ใส่น้ำมันจากบลาใส่ลายเด้ออ่าใส่ลงไป อยู่บ้านทุ่งออกพรรษาแล้วครับวันนี้ครับ อืม พี่น้องเดือดแล้วบ่ เดี๋ยวเรา ใบมะกรูดยังมันใส่ได้ใบมะกรูดครับผมเดี๋ยว นี่ ผมจะใส่พริกที่ผมตำไปก่อน ผัดกะเพรา มันปลาไหลลงไหผีผมพี่น้องไหผีครับ ไหผีดัก โอ้หอม ผัดกะเพรานี่มันต้องมีสูตรนะครับผมมื้อนี้มีไวน์ขาวใส่น้ำครับออกพรรษาแล้วครับผม ออกพรรษาแล้ว มีไวน์ขาวเด้อมื้อนี้ไวน์ขาว เป็นว่าคั่วพริกหอมเรียบร้อยแล้ว นี่แหละครับขั้นตอนที่สองพริกตะไคร้พวกนี้เขาคั่วเรียบร้อย ปลาไหลครับผมใส่ไป หอมแท้พี่น้อง โอ้โดดพี่น้องโดดมันมาตายเดี๋ยว อ่าใส่เข้าไป คั่วไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุกแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราก็มาทำการใส่เติมเครื่องต่อไปครับผม อ่าครับผมเป็นอันว่าหอมแล้วพี่น้อง ผมคั่วหอมคั่วให้จนมันหอมแล้วครับเพราะว่า อาหารอย่างปลาไหลมันจะมีกลิ่นคาวนะพี่น้อง เดี๋ยวเติมผมจะเติมน้ำสต๊อกจักหน่อยนึงนะครับบ่ต้องใส่หลาย โอ้จวด จวดจวด อืมนี่แหละ น้ำสต๊อกจักหน่อยนึงอ่าโอเคพี่น้องเดี๋ยวรอให้มัน สุกๆนะครับผม อ่าพี่น้องคือว่าสุกแล้วขาดไปเลยครับผม ไวน์ขาวครับไวน์ขาวนี่ของแท้เลย เราต้องใส่จักหน่อยมันจะนัวหอม นี่ไวน์ขาว จวด อีกจักหน่อยไวน์ขาว ออกพรรษาแล้วครับพี่น้องจวดนี่ไวน์ขาวครับผมไป ไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยเติมเครื่องครับไวน์ขาวเติมลงไปแล้ว อ่ะพี่น้องว่าใกล้สุกแล้วพี่น้อง ครับผม เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านมาเด้อนี่แหละน้ำมันหอย ซอสฝาเขียวซอสภูเขาแหละครับหอมๆรสดีน้ำตาลจักหน่อยหนึง จวดลงไปพี่น้อง รสเด็ด ครับอะไรอย่างนะครับใบมะกรูดใส่เลยใบมะกรูด มันมันอืม ป๊าดคือคักแท้เห็นป่ะ เข้มข้นอลังการอ่ะปล่อยไว้สักหน่อย แล้วเหลืออีกสักครู่ ใบกะเพราครับพี่น้อง ขาดไปใบกะเพราด้วยครับผม ผมพี่น้องครับผมเป็นเอาไปเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายใบกะเพรา นี่แหละขาดไปได้ครับผมตวดลงไปเลย กะเพราเสร็จ เตรียมขึ้นจานพี่น้องโอ้ยหากินยากเลยครับพี่น้อง นี่แหละปลาไหลลงไหผีผมครับไหผี อยู่บ้านทุ่งบ้านนาผมยังหลายครับนี่จานนี่ สุดยอด อ่ะโอเคขึ้นจานสุมชิมแล้วเรียบร้อยดี จวดขนาดเลยครับมาแล้วครับพี่น้องครับ เอฟ ซี อ่าครับสวัสดี เอฟ ซี ครับผมเรียบร้อยแล้วครับมื้อนี้ ว้า กะเพราปลาไหลผมเลยพี่น้องมาครับผมจวดจวด นี่ ต้มปลานิลตั้งแต่เมื่อวานนะครับเขาได้ไปเอาจากบ่อมา แซ่บคือเก่า น้ำซุป นี่ ของแท้ครับกล้วยน้ำว้าจากสวนเฮานี่แหละ โอ้ยยังหลายพี่น้องมากินด้วยกันครับผม ซีนี่นะเครื่อง ข้าวเหนียวฮ้อนเสียเวลานึ่งข้าวเหนียวอยู่มื้อนี้เวลาประมาณ บ่ายสี่แล้ว วันออกพรรษาพี่น้องผมออกพรรษาแล้วเด้อครับผม ออกพรรษาแล้วขอจวดๆเด้อ ออกพรรษาแล้วพี่น้องมาครับ สามเดือนครับเข้าพรรษาไปพี่น้อง หมดไปก้อนขวดแล้ว โอเค เก็บข้าวจวดๆกันครับ ของแท้พี่น้องเด้อ จวดขนาด แท้เลยครับ ครับ ผัดกะเพรา ปลาไหล อืม จวดขนาดนี้ ครับสวัสดีเป็นอันเรียบร้อยครับมื้อนี้โอ้ยสุดยอดก็สิแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กะเพราปลาไหล ได้มาดักมาจากไหผีครับไหผีผมเนี่ยของแท้พี่น้อง ครับผม อืม ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับนึ่งข้าวเหนียวอยู่พี่น้องดู อืมครับ อืม กะเพราปลาไหลบ่ต้องเอาตัวใหญ่ได้อพี่น้องเด้อเคี่ยวเคี่ยวกินได้หมดเลยครับ นี่น้ำซุปต้มปลานิล อืม เจียวผม โอ้ยข้าวข้าวเหนียวฮ้อนๆ ดูครับ ของแท้จากทุ่งนา ผัดกะเพราปลาไหล อืม อืมก็ยังฮ้อนอืม ฮ้อน ฮ้อนครับพี่น้องอืมข้าวเหนียว โอ้สุดยอด โอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้องโอ้แซ่บแท้ครับ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ปลาไหลจากท้องนาเด้อครับผม บ่ได้ไปซื้อไปหยังผมบ่มีแสดงครับผมได้คือได้ บ่ไปว่า ไปซื้อมาแล้วก็มาเฮ็ดขายคลิปให้หยังบ่มีครับผมอันนี้ จากบ้านทุ่งบ้านนาแท้ๆครับ วิถีอีสานครับผม